สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระผง พระศรีศากยมุนี เป็นพระประธานในพระวิหารหลวง วัดสุทัศน์เทพวราราม องค์จริงหล่อด้วยโลหะสำริด หน้าตักสามวาหนึ่งคืบ นับเป็นพระพุทธรูปหล่อที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในยุคก่อนปี สองพันห้าร้อย เดิมเป็นพระประธานอยู่ในพระวิหารหลวง วัดมหาธาตุ จังหวัดสุโขทัย สมัยราชวงศ์พระร่วง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ชื่อเดิม พระศรีศากยมุนี เป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัย โลหะสำริด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงอัญเชิญมาอย่างกรุงเทพ โดยมีพระราชดำริจะสร้างพระอาราม ที่มีพระวิหารใหญ่ อย่างวัดพนัญเชิงที่อยุธยา โดยประดิษฐานไว้กลางพระนคร เมื่อชะลอพระศรีศากยมุนีมาถึงกรุงเทพ แล้วให้ประทับท่าสมโภชเจ็ดวัน แล้วจึงทรงชักเลื่อนองค์พระทางสกลมาศ และพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินตามขบวนแห่พระในรัชสมัยของพระองค์ ทำได้เพียงอัญเชิญองค์พระขึ้นตั้งไว้ที่ตัววิหาร ลงมือก่อสร้างในรัชสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่สอง ตรงใต้ฐานมีผ้าทิพย์บรรจุพระบรมราชสรีรังคารของสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ส่วนด้านหลังบัลลังก์พระพุทธรูปมีแผ่นศิลาสลัก เป็นศิลปะทวารวดี เป็นรูปสลักปิดทอง เป็นของเก่าและหาดูได้ยาก วันนี้ก็พามาชม พระผงพระศรีศากยมุนี พระพุทธรูปประจำวัดสุทัศน์เทพวราราม เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ